วันนี้จะพาไปติดตามประเด็นร้อนแรงในสังคมออนไลน์ของชาวลาว ที่สะท้อนให้เห็นถึงกระแสชาตินิยม ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์กับกรณีคำกล่าวที่ว่า พูดไทยเท่ากับขายชาติ หรือเป็นคนลืมชาติ และอารมณ์ร่วมของผู้คน ซึ่งได้ปะทุขึ้นอีกครั้งตามสื่อสังคมออนไลน์ของลาวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมา หลังจากดาราหนุ่มชาวลาวคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในประเทศไทย ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง เพียงเพราะให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ของไทย เป็นภาษาไทย ซึ่งเขาถูกโจมตีว่าเขาเป็นคนลาวที่ลืมชาติ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนลาวที่ใช้ภาษาไทย ถูกโจมตีด้วยถ้อยคำที่รุนแรงดุเดือดบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเมื่อเป็นบุคคลสาธารณะ เช่น อินฟลูเอนเซอร์ แม่ค้าออนไลน์ หรือศิลปินที่ไปทำงานในไทย หลายคนถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่รักชาติ หรือแม้กระทั่งถูกตราหน้าว่าเป็นคนขายชาติ ทั้งที่การเลือกใช้ภาษาไทยในบริบทนั้น เป็นเพียงการสื่อสารให้เข้าใจง่ายกับกลุ่มเป้าหมายเท่านั้น แรงเสียดทานในลักษณะนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกโกรธหรืออารมณ์ชั่ววูบจากการเห็นคนลาวพูดภาษาไทย แต่มันมีที่มาที่ไปด้านความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการสร้างวาทกรรมทางการเมือง ที่ปลูกฝังผ่านระบบการศึกษาและสื่อของรัฐมาอย่างยาวนาน จนฝังแน่นในจิตสำนึกของผู้คน วาทกรรมเหล่านี้หล่อหลอมให้เกิดมุมมองแบบเหมารวม และยากที่จะเปิดใจรับบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบัน ความรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นคนลาวพูดไทย อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนนอก เพราะภาษาคือสิ่งที่ผู้คนใช้สื่อสารกันตามความเข้าใจ แต่สำหรับคนบางกลุ่มในลาวแล้ว มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการสื่อสาร แต่สะท้อนถึงศักดิ์ศรี และความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ที่พวกเขารู้สึกว่าต้องแบกไว้และปกป้องไว้ให้ได้ ไม่ให้ถูกกลืนหายไปในกระแสของประเทศที่มีอิทธิพลมากกว่า เช่นประเทศไทย ซึ่งมีทั้งสื่อ วัฒนธรรม และภาษาที่แพร่กระจายเข้าสู่ลาวอย่างต่อเนื่อง การเห็นคนลาวพูดไทยจึงถูกตีความว่าเป็นการยอมรับอิทธิพลของไทย และในสายตาของคนกลุ่มนี้อาจหมายถึงการลดทอนเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นลาวลง จากประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นผ่านการศึกษาและสื่อ ทำให้คนบางกลุ่มมองว่าภาษาไทยคือภัยเงียบ ที่อาจทำให้คนลาวรุ่นใหม่ลืมรากเหง้าของตนเอง ในบริบทของลาว การสร้างภาพว่าไทยเป็นคู่แข่ง หรือฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ฝังลึก ทั้งในตำราเรียนและสื่อของรัฐ ภาพของไทยจึงมักถูกสื่อว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากเกินไป หรือเป็นภัยคุกคามทางการเมือง สังคมวัฒนธรรม การใช้ภาษาไทยจึงถูกตีความเกินจริงว่า เป็นการแสดงออกถึงการไม่จงรักภักดีต่อชาติ ทั้งที่แท้จริงแล้วภาษาเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับสื่อสารระหว่างผู้คน เปรียบได้กับสะพานที่ทำให้คนจากต่างภาษาเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น การเลือกใช้ภาษาที่อีกฝ่ายเข้าใจได้ดีที่สุด เช่น การพูดไทยเมื่อทำงานหรือสื่อสารกับคนไทย ก็คือการทำให้การสื่อสารราบรื่น ไม่ได้หมายถึงการทรยศหรือไม่รักชาติเสมอไป ในโลกยุคใหม่ที่ผู้คนต้องติดต่อเชื่อมโยงกันอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง การใช้ภาษาของเพื่อนบ้านหรือภาษาสากล จึงถือเป็นเรื่องปกติและจำเป็น ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ก็มีเสียงจากคนรุ่นใหม่ในลาวจำนวนไม่น้อย ที่ลุกขึ้นมาถกเถียงและโต้กลับอย่างรุนแรง โดยมองว่าความคิดที่ว่าพูดไทยคือขายชาติ เป็นความล้าหลัง และไม่สามารถตอบโจทย์โลกยุคใหม่ได้อีกต่อไป หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมพูดไทยถึงผิด แล้วทำไมพูดจีน อังกฤษ หรือเวียดนามถึงถูกชมว่าเก่ง นี่คือคำถามสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงสองมาตรฐาน และความย้อนแย้งในการรับรู้ของคนบางกลุ่ม บางคนให้ความเห็นว่า การที่ดาราลาวไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ และใช้ภาษาท้องถิ่นในการสื่อสารถือเป็นเรื่องน่าชื่นชม ไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกประณาม ในขณะที่บางคนถึงขั้นบอกว่า ความคิดแบบนี้ต่างหากที่ฉุดรั้งให้ประเทศไม่เจริญ ประเด็นพูดไทยคือขายชาติ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล็กๆ ของการใช้ภาษา แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นความขัดแย้งลึกๆ ในสังคมลาว ที่มีทั้งฝ่ายที่พยายามยึดโยงการเมือง และสร้างวาทกรรมว่าการพูดไทยคือการไม่รักชาติ กับอีกฝ่ายที่มองโลกตามความเป็นจริง ซึ่งเห็นว่าภาษาคือเครื่องมือที่ต้องใช้เพื่อให้ก้าวทันโลกสมัยใหม่ การปะทะกันของสองมุมมองนี้ทำให้เห็นความต่างระหว่างความคิดแบบเก่าที่พยายามสร้างกระแสชาตินิยม กับความคิดใหม่ที่ต้องการเปิดรับ และเดินไปข้างหน้าพร้อมโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่า แต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันยังไง กับประเด็นร้อนแรงในสังคมออนไลน์ของลาว ที่สะท้อนให้เห็นถึงกระแสชาตินิยม ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์กับกรณีคำกล่าวที่ว่า พูดไทยเท่ากับขายชาติ หรือเป็นคนลืมชาติ ซึ่งได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อดาราหนุ่มชาวลาวคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในประเทศไทย ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง เพียงเพราะให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ของไทย เป็นภาษาไทย ซึ่งถูกโจมตีว่าเขาเป็นคนลาวที่ลืมชาติ คนแรกเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิดาราหนุ่มว่า ประกาศว่าเป็นคนลาว แล้วทำไมไม่พูดลาว พูดลาวมันจะตุยเหรอ เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนลาวอยู่แล้ว คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้ว่า งั้นท่านผู้นำก็เป็นคนขายชาติสิ พูดภาษาเวียดนาม คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ พูดถึงสาเหตุที่ดาราหนุ่มลาวพูดภาษาไทยในรายการทีวีไทยว่า ส่วนตัวคิดว่าต้องพูดตามสคริปต์ที่รายการเขากำหนดให้พูด น้องเขาก็เลยพูดไทย คนต่อมากล่าวว่า ไปออกรายการทีวีไทยคุยกับคนไทย แล้วจะให้เขาพูดลาวก็งงเหมือนกัน คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่าใช่แล้วไปออกรายการทีวีไทยก็ต้องพูดไทย ถ้าออกรายการของลาวก็พูดลาว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการสื่อสาร คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า อยู่ไทยก็พูดไทย เราอาศัยอยู่ที่เมืองนอก ยังได้พูดแต่ภาษาอังกฤษกับอิตาลี แล้วนี่เขาไปเป็นดาราไทย แฟนคลับเขาเป็นคนไทย และทำงานอยู่ไทย เขาพูดไทยมันก็ถูกแล้ว ขนาดคนไทยมาเที่ยวลาว เขายังพยายามพูดลาวกับเรา นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว คนต่อมากล่าวถึงคนที่ชอบสร้างกระแสดราม่าพูดไทยเท่ากับขายชาติว่า พวกที่คอมเมนต์ว่าให้คนลาวว่า ทำไมไม่พูดลาว พวกนี้คือพวกที่อยู่ในถ้ำ เป็นพวกที่ไม่เคยเห็นโลกกว้าง ล้าหลังตามโลกไม่ทัน คนต่อมากล่าวว่า ขอตั้งข้อสังเกตมันก็แปลกอยู่ว่า ถ้าพูดภาษาอื่น เช่นภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ กลับชื่นชมว่าเก่ง แต่พอพูดภาษาไทยแค่นั้นแหละเป็นเรื่อง ทั้งๆที่ภาษาลาว ภาษาไทย เป็นภาษาที่ใกล้เคียงกัน คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า สำหรับพวกโลกแคบ อยากให้ลองไปอเมริกา แล้วไปพูดลาวกับเขาดูซิว่าเขาจะเข้าใจไหม โลกแคบก็กลับไปอยู่บนดอย คนต่อมากล่าวว่า สรุปสั้นๆ คืออคติ ถ้าพูดภาษาเวียดนามได้ก็ชื่นชม คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ถึงกลุ่มคนที่ชอบสร้างกระแสชาตินิยมว่า เพราะมีแนวคิดแบบนี้แหละถึงไม่เจริญกับเขาสักที เอาเวลาที่มาว่าให้คนอื่นไปสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ดีกว่าเหรอ เขาพูดได้หลายภาษา มันก็ดีแล้ว ไปประเทศไหนก็พูดภาษาของประเทศนั้น หรือคุณไปประเทศอังกฤษ คุณจะพูดภาษาลาวแบบนี้เขาจะเข้าใจคุณเหรอ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ย้อนรอยแบบขำๆกับกลุ่มคนที่ชอบสร้างกระแสชาตินิยมว่า ดูเป็นคนลาว แต่ไม่พิมพ์ลาว ไปพิมพ์เป็นภาษาไทยเฉย คนต่อมากล่าวว่า เชิญพวกมันไปเข้า YouTube หรือ Google ไปหาข้อมูลต่างๆ พิมพ์เป็นภาษาลาวข้อมูลยังไม่ออก ที่มันพูด มันก็พูดเฉยๆนั่นแหละ พวกที่มันพูดมันไม่เคยไปไหนสักที ไม่เคยคิดว่าไปทำการทำงานในประเทศไหนก็ต้องพูดภาษาของประเทศนั้นๆ ไอ้พวกมนุษย์ถ้ำ คนต่อมากล่าวถึงกลุ่มคนที่ชอบสร้างกระแสชาตินิยมว่า สงสัยอิจฉาเขามั้งเลยทำแบบนี้ เขามีความรู้ความสามารถไปถึงระดับอาเซียนแล้ว จะไปพูดไปว่าเขาทำไม หรือไม่มีปัญญาทำแบบเขา คนต่อมากล่าวว่า ส่วนมากคนที่ออกมาคอมเมนต์แบบนั้นเป็นความคิดของมนุษย์ถ้ำ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ได้คอมเมนต์ถึงกลุ่มคนที่ชอบสร้างกระแสชาตินิยมว่า คนลาวเรากลุ่มนี้เห็นเขาพูดภาษาต่างประเทศได้ ก็ไปว่าให้เขาเป็นคนลืมชาติ โอ้ยเนาะ มิน่าละประเทศจึงไม่เจริญกับเขาสักที มันเป็นเพราะพวกนี้นี่เอง